พูดถึงญี่ปุ่นแล้วก็ไปกันบ่อยๆนะพี่เนาะ
อ่าฮะ
ชอบทานซาชิมิไหม
ก็กินได้กินได้
แล้วรู้ไหมว่าปลาที่ญี่ปุ่นหลายๆชนิดเนี่ยนะมีชื่อเรียกหลายแบบเลยในแต่ละฝั่งเนี่ยนะเวลาเรียกนะก็จะเรียกต่างกัน
แล้วมันต้องแบ่งละเอียดขนาดนั้นด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการแฟนจันรีวิว
สวัสดีค่ะพบกับรายการแฟนอาจารย์รีวิ วพี่หูค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะ
EP ที่แล้วนะเราคุยกันถึงเรื่อง Go Baby ใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ได้
ใครอยากรู้ก็ต้องกลับไปฟัง EP ก่อนๆใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะพูดถึงญี่ปุ่นแล้วก็ไปกันบ่อยๆนะพี่เนาะ
อ่าฮะ
ชอบทานซาชิมิไหม
ก็กินได้กินได้แต่ว่าชอบพวกหอยเชลล์อะโฮตาเตะพวกกุ้งพวกนี้มากกว่าปลาก็ได้นิดหน่อยฮามาจิอะไรเงี้ยพอได้
แล้วรู้ไหมว่าปลาที่ญี่ปุ่นหลายๆชนิดเนี่ยนะมีชื่อเรียกหลายแบบเลยในแต่ละฝั่งเนี่ยนะเวลาเรียกนะก็จะเรียกต่างกัน
แล้วมันต้องแบ่งละเอียดขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เพราะว่ามันจะง่ายกับธุรกิจพวกอาหารที่เวลาเขานำไปทำอาหารเพราะว่าไซส์มันจะต่างกันไง
แล้วมีปลาชนิดไหนบ้างที่แบบมีชื่อที่แบบพี่เจี๊ยบบอกว่ามันมีหลายๆชื่อ
รู้จักปลาบุหรี่ป่ะ
อ๋อรู้จักรู้จัก
รู้จักปลาฮามาจิไหมอ่ะ
โอเคคือพอพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะคิดว่ามันเป็นคนละตัวนะแต่จริงๆมันเป็นแบบแล้วพอบอกมันมีหลายชื่ออย่างเงี้ยมันแบ่งตามอะไรบ้างอะ
ก็แบ่งตามอายุของปลาเพราะปลาอายุเยอะขึ้นขนาดก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับอันนี้คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะใช่ไหม
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่แรกเกิดนะเขาเรียกกันว่ายังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชื่อเลยดีกว่านะ
โอเค
เริ่มที่อากาจังเลยก็คือ baby นะคะหรือว่า newborn นะคะก็คืออายุ0-6
เออ baby นะ
เดือนนะคะโดยขนาดจะอยู่ที่ประมาณ0-15 เซนเราจะเรียกชื่อว่า
อ๋อ ฝั่งคันโตเรียกว่าวาคาชิฝั่งคันไซเรียกว่าซูบาสึ
โอเค โอ้โหอะไรมันจะคนละอันขนาดนี้นะคนที่ไม่ได้อยู่วงการเนี้ยบอกได้เลยว่ามันไม่น่าจะรู้อะเนอะว่ามันเป็นปลาชนิดเดียวกันนะ
เออ อืม ใช่ มันเหมือนแบบชื่อมันคนละเรื่อง
มันคนละทางเลยนะ
คนละทางเลยนะ เอออ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเป็น6 เดือนขึ้นไปล่ะ
ไม่ถึง1 ปีก็
อืม
ไซส์ก็น่าสักประมาณ 16-40 เซนใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอามา คันไซนะเขาเรียกว่าอินาดะส่วนคันโตเรียกว่าฮามาจิ
อ๋อฮามาจิมาแล้วฮามาจิอยู่ตรงนี้นี่เอง
เห็นไหม ฮามาจิตรงนี้นี่เองนะ
อ่า แล้วถ้าเป็นอายุขึ้นไปอีกอะ
Okay.
ถ้าเป็นปลาอายุ1 ปีขึ้นไปจนถึง3 ปีนะคะไซส์ก็สักประมาณ 41-60 เซนคันโตเรียกว่าวาลาสะ ส่วนฝั่งคันไซเรียกว่าเมจิโร่
โอ้
ไซส์สุดท้ายนะก็จะเป็นบุรินะคะก็มีไซส์ประมาณ 90 เซนขึ้นไป
ต้องเป็นไซส์เท่าไหร่ 90 เซนขึ้นไปคือเป็นบุหรี่
เนี่ยเป็นบุหรี่ละ
อ๋อ
นะคะพอเราไปซื้อปลาเงี้ย
อืม
ขอปลาไซส์สัก60 เซนหน่อยขอปลาสัก30 เซนหน่อยอย่างเงี้ย
อืม ตั้งชื่อให้มันก็จบไง
เนาะตั้งชื่อให้มันก็จบ
ใช่ป่ะ อ่ะแล้วไปซื้อปลาทูอ่ะ พอปลาทูเป็นปลาทูพอขนาดเยอะขึ้นเป็นปลาทรีป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค พี่เอาปลาทีสามตัว แม่งงงกันทั้งแผง โอ้ย เราคุยกันถึงบุหรี่หรือฮามาจิไปแล้วนะคะ
ใช่
มีอีกปลาหนึ่งชนิดที่พี่เจี๊ยบชอบกิน
ส่วนใหญ่ที่ไปแล้วก็จะสั่งเนี่ยเนาะก็เป็นมากุโระบางทีลูกสั่งปลาแซลมอนเนี่ยใช่ไหมคะ
อืม อ่า
แล้วก็มีฮามาจินะ
อ่า
แล้วก็เป็นคัมปาจินะคัมปาจิแต่รู้หรือไม่ว่าคัมปาจิก่อนจะเป็นคัมปาจิเนี่ยนะ
คัมปาจิ คัมปาจิ ปาจิมันเป็นอะไรมา
ใช่อย่างที่บอกว่าเขาแบ่งตามไซส์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคัมปาจิเนี่ยเขาไม่เกิน35เซนเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกัน
อืม เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ช็อกโก
ช็อกโกะอุ้ยเป็นช็อกโกแลตเลยเนอะนะช็อกโกะช็อกโกะช็อกโกะอ่ะแล้วถ้าขนาดที่มันแบบ
ช็อกโกช็อกโกนะแต่ถ้า
up ขึ้นไปอ่ะ
up ขึ้นมาอีกก็เป็น35-60เซนนะคะ
อืม
เรียกว่าอะไรพี่โอ
ชิโอโกะชิโอโกะ
ชิโอโกะมีมากกว่านั้นอีก 60-80 เซนเขาเรียกว่าอากาฮานะนะคะอากาฮานะนะคะ
อ่า อากาฮานะอุ้ยพูดถึงอากาฮานะอีกความหมายนึงคือเหมือนดอกไม้แดงนะเพราะอากาแปลว่าสีแดงฮานะแปลว่าดอกไม้
Okay.
ใช่
อ่าให้ตอบง่ายๆเนอะอากาฮานะ
นะคะ ใช่นะคะ
ก็คือเป็นไซส์ประมาณสักไม่เกิน80 เซน
ใช่แล้วก็ไซส์สุดท้ายแล้วก็คือไซส์ที่เป็น80เซนขึ้นไปนะคะคัมปาจิก็เปิดเผยตัวตนอีกแล้วนะคะจากช็อกโกชิโอโกะอากาฮานะ
Okay.
มาเป็นคัมปาจิ
คัมปาจิ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในแวดวงที่พี่ฮูบอก
ใช่เราก็จำแค่ไอที่เหมือนแบบมีขายปลานี้เราชอบอันนี้ไปคัมปาจิก็จบ
เออ
นะก็ประมาณนี้นะก็เป็นปลาสองชนิดที่เราได้เอามาเล่าให้ฟังนะคะก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะที่ทำให้เรารู้ว่าปลาญี่ปุ่นมีเรื่องหลายแบบ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะมีสาระนะแล้วก็สนุกสนานไปกับเราสองคนนะพี่เจี๊ยบเนอะ
เก็บสาระไปไร้สาระทิ้งไว้ที่นี่นะ
โอเคนะใครชอบก็กดกระดิ่ง
Subscribe นะคะ
กดไลค์ด้วยเนอะแล้วก็ใครอยากจะให้เราเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ EP นี้ไปแล้วนะพี่เจี๊ยบเนอะ
จ้าบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ